ตามติดชีวิตเหรอซื้อ
กินรักแร้เหม็น
ไอ้สุด
เดี๋ยวมาใช้บริการ
ตอนนี้ทยอยไป
เดี๋ยวมาใช้บริการ โรลิตี้โรลิตี้
ตอนนี้ตามติดชีวิตเหรอซื้อ ไอ้พวกขี้ประจบ
ไม่ค่อยอ่ะ
ไอ้พวกประจบ ตึงตึง น้องปังโอ้ไม่ใช่
ตามติดชีวิตนี่ไม่เย็น
ตามติดชีวิตเหรอซื้อ
ทำอะไรนี่ทำอะไร
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเอานี่
ตามติดชีวิต
นี่นี่แกเธอชอบพับกระดาษใช่ไหมเดี๋ยวไปเลย
เออใครพับกระดาษบางทีก็จะมีพรสวรรค์กว่า
คนอื่นแม่ไปฉีดแล้วก็โรงเรียนสตรีพังงาฝากซื้อ สระผมกับสบู่เพิ่มด้วย สบู่แป้งทั้งหมดเจ็ด
ตอนนี้พับได้สามตัวอยู่
นั่งด้วยนั่งด้วย
อะไรอ่ะวันนี้เขาต้มเขาต้มอะไรนะ
ข้าวต้ม ไม่รู้ น่ากี่วันนะเออกี่อันนั้นนะหมอนะตะกี้
ปอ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  กล้วยกล้วยกล้วยคนที่ชื่อเหมือนเราอ่ะ
คราวนี้เราจะไปล้วง
ใช่เราชื่อเหมือนเธออ่ะเขาต้มอะไรอ่ะ เงียบเลย อยากเลยสิ สวยอ่ะ ตกลงวันนี้เราจะไปเซเว่นกันยังไงคะ
ไปจะไปเซเว่นเออเออไปจะไปเซเว่นไปไปเล่นเซเว่นอยู่ไหนเออ
วันนี้เขาต้มน้ำให้เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่โรงเรียนอยู่แล้ว
ดูน่ารักสรานะคะเป็นคนขี้ประจบมากเลยตอนนี้อ่ะ
ใช่
จะตักข้าวต้มให้อาจารย์ให้จีบี้ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าว่าว่า เป็นคนสวย มาก อะไรวะพี่นี้พี่นี้กับพี่นี้โอ้โห
พีนี้พีนี้
สุดยอดเลย
ดูนะคะนะคะน้องตาลที่ประจบ ตักข้าวต้มให้เรา
ซื้อเลยตักข้าวต้มให้นะ
ดูดูน่ารักสราขี้ประจบจีบี้นะคะตอนนี้ น่าสรา
บอกเขาซิว่าเธอชื่ออะไรนรัสราทกันจรชื่อเล่นชื่อตาลอยู่ในสตรี อร่อยจริงๆ
อุ้ยอุ้ย
เราซื้อตักข้าวต้มให้นะ
ดีมาก
ไม่ไม่ค่ะบอกอาจารย์สวย
ก็ ก็ดีมากไงอยากให้เราซื้อ
ลองเสร็จแล้ว นั่นเสียทรงเนี่ย ปกติไม่มีคะแนนอยู่แล้วนะ
วันนี้ก็ติดลบ
เล่นอูฟเล่นอูฟแล้วขอยืมหน่อยนะจะมีถ่ายรูปไปเฉย
ตึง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 
เฮียจ้า มากไป
ถือว่านานแล้วไงสักสามนาทีกว่าๆ ไหนอะข้าวต้ม
ไอดอลไปไหนแล้วไอดอล
เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเราก็ต้องใส่ทุกอย่างเลยใส่ทีละนิดทีละ
ทำไมไม่มีแม็กกี้อะ
ใส่น้ำส้ม
แล้วก็จะใส่ผักชีโอ้ไม่ใช่ต้นหอม
ต้นหอม
เพื่อวิตามิน
พริกไทยหน่อยนึง
อีไม่อี
เฮ้ยของของ
นั่นมันของเรา
ใช่
ไม่ทันแล้วแหละ
ใส่พริกนิด
อย่าบอกอย่าบอกเราซิว่าเราทำอย่างนี้
อันนี้ของเราใช่ไหมใส่อะไรอีกไหม
ยังไม่ได้โรยหน้าเลย
อีเตียนเตียนอีเตียนเออได้เสียเอาไหม
ตอนตอนนั่งรถยังเรียบร้อยอยู่
เราจะตามติดชีวิตนาซาสะและแหละนาซารานะคะอันนี้เป็นอะไรวะพูดติดติดกัน
อร่อยมากจานนี้ใช่ไหม
เพื่อเพื่อเพื่อการไปเซเว่นของเรา เราต้องพยายามอย่างที่สุด ตามนาซาราไป
ดูแลดีๆแหละดีแล้ว
น้ำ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 
ยังไม่จบอีก
เดี๋ยวร้อนพักก่อน
ถาม
เดี๋ยวร้อน
ถามว่าเพื่ออะไร
เดี๋ยวร้อนไง
ถามถามถามนักสุนันว่าเพื่ออะไร
เดี๋ยวร้อนเถอะพัดก่อนไม่ต้องเป่าเดี๋ยวไม่ต้องอย่าเดี๋ยวมันกระเด็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
ถามถามนักสุนันว่ามันเพื่ออะไรนักสุนันคะตอบ
เดี๋ยวร้อนรู้ดีเนี่ยสอบแน่เด็กๆเผื่อได้แปรงสีฟันไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
เออ เราจบกันพอแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะ
เดี๋ยวไอตาลมาอีกได้ประจบอีก
จริงเหรอ
ค่ะนารัสราค่ะ
นักสราขี้ประจบ
นารัสราที่ประจบค่ะ
คนนี้ใช่
เป่า
ตึงตึง
ชงชิงชงเชง
ชงแทง ชงชง